ชุดที่ 4 นี่จะเป็นการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะครับ
ห้า
เพื่อที่จะสืบสานตำนานเพลงไทยลูกทุ่งเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยได้ยินคณะกรรมการบอกว่าจะจัดประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งขึ้นนะครับในรุ่น เยาวชนเด็กๆน้องๆหนูๆนี่แหละนะครับนะตามสถานโรงเรียนในเขตจังหวัดลพบุรีก็มาประกวดแข่งขันกัน
จัดแถวให้สวยจัดแถวให้สวย จัดแถว อยู่ตามลำดับสูงอยู่สูงสองแถว
เอาจ้ะ
พอจัดเสร็จแล้ว พี่เลี้ยงหันหน้าไป
มีนักร้องไหมมีนักร้องไหมเนี่ย มีค่ะ
หนูร้องเพลงใช่ไหมลูก
ผู้ใหญ่
ทั้งหมดแถวตรง ทำความเคารพ ที่อยู่ด้านล่างยกมือขึ้น ไหว้ยกมือพนม1
สวัสดี
2 3สวัสดีค่ะ ปรบมือให้ลูกหลาน
นี่
ร้องเพลงอะไรครับ
ผู้ชายในฝันค่ะ
ฝันอยากจะเป็นนิโกหรือฝรั่งครับ
ฝรั่งค่ะ
<laughs> ฝันอยากจะเป็นนิโกหรือฝรั่ง
อ๋อผู้ชาย
ก็แล้วแต่น้องเขาที่หนูเขา
อ๋อเราเป็นนักเรียน
ลูกหลาน
ครูที่สอนครูประจำชั้นชื่อ
ครูคลิสาขายแพรค่ะกับครูสุวิมลทองแก้ว
อ๋อคุณครูสนิสาขายแพง
ขาแพง <laughs> ขายแพงไม่ใช่ขาแพง
ชื่อใหม่ดิลูก
ครูคลิษาขายแพรค่ะ
อ๋อขายแพง
ขายแพงไม่ได้ขาแพง
ฉันก็นึกว่าขาแพง จะร้องเพลง
<laughs> ร้องเพลงอะไรครับ
ผู้ชายในฝันค่ะ
ผู้ชายในฝัน
เพลงของใคร
เป่าวลีค่ะ
อ้าวไม่ใช่พุ่มพวงเหรอ
<laughs> จำไว้นะน้องๆนะเพลงเนี้ยต้นฉบับเดิมเนี่ยขับร้องไว้โดยราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
จ้า
นะครับที่ขับร้องไว้เป็นต้นฉบับเวลาใครถามจะได้รู้ว่า เพลงนี้ผู้ชายในฝันราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ขับร้องไว้เป็นต้นฉบับ
หนูที่จะร้องชื่อ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นข้าวค่ะ
สาวพร้อมนักร้องพร้อมแดนเซอร์พร้อม ไม่พร้อมเขาทำอะไรอ่ะ
ยังไม่พอ พร้อมไหมครับพร้อมไปเลย
ขอไมค์ลุงวุฒิด้วย เชิญครับ
ตั้งแต่เป็นสาวเป็นกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีนาตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวน ส่งให้ด้วยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหนอะเสียบกลเสียบกลตั้งห้าหกที ตกใจตื่นมาตีสี่ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวน คิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซิกน่ารักน่าจี เพียงมาอ่อนซอ คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่พบว่าหากถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บอะหมุบหมับหมุบหมับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซิกน่ารักน่าจี เพียงมาอ่อนซอ คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่าหากถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บอะหมุบหมับหมุบหมับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
เสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดที่ 4 นะครับผู้ชายในฝันด้วยนะครับเดี๋ยวลงไปรับพวงมาลัยด้านล่างเลยนะครับเรียงแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งไปเลยนะครับ เรียงแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งไปเลยพวงมาลัยอยู่ด้านขวามือของเวทีนะครับ น้องๆเดินลงไปเลยนะครับเดินลงไปเลยนะครับมีคุณครูรอรับอยู่ พวงละ10 บาทนะครับเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆหนูๆโรงเรียนวัดใหม่จำปาทองของเรานะครับเพียงพวงละ10 บาทเท่านั้นเองนะครับ ค่ำคืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายของงานแล้วเมื่อคืนนี้ก็มีการแสดงของน้องๆหนูๆวัดใหม่จำปาทองของเรานะครับก็ เมื่อคืนนี้ก็ 9 ชุดด้วยกันนะครับ และค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีการแสดงทั้งหมดนะในค่ำคืนนี้ทั้งหมด 6 ชุดนะครับจาก 5 ชุดเป็น 6 ชุดนะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากจบการแสดงในของน้องๆหนูๆโรงเรียนวัดใหม่จำปาทองเป็นที่เรียบร้อยก็จะพบกับคุณส้มสุดาศรีลำดวนนะครับ แล้วก็ติดตามไปด้วยน้องพึ่งบึง 3,000 นะครับสนุกสนานด้านหน้าเวทีแล้วปิดท้ายด้วยทีมงานของวงดนตรี ดง โบนะครับในค่ำคืนนี้ชุดที่ 5 มาเลยนะครับชุดผู้สาวมัดหมี่นะครับมาเลยนะครับ ครับการตักไข่ล้วงไหพาโชคของเราก็ยังอยู่นะครับนะ หมดซะแล้วมองไปทางนู้นล้วงไหหมดไปแล้ว <laughs> หมดแล้วนะ ใครที่จะร่วมทำบุญนะครับนะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาก็ขอเรียนเชิญไปปิดทองหลวงปู่ตุ๋ยกันได้นะครับในวิหารนะ ชุดนี้เป็นชุดที่5นะครับกับชุดผู้สาวมัดหมี่นะครับ พร้อมไหมครับ อ้าวพร้อมขอเสียงปรบมือด้านล่างให้กับชุดที่5หน่อยครับชุดผู้สาวมัดหมี่ด้วยนะครับ
นุ่งสิ้นใส่เสื้อมากะแลงยางแล่งแต่งแล่งแต่งลงทง เติบแตะเหยียบขี้ดินโดดดงเป็นจังหวะเสียงดังเตาะแตะ มนต์เสน่ห์อีสานเป็นสาวไทยบ้านเรียบร้อยเหมาะแม่ นุ่งสิ้นลงน้ำปีโป้ เป็นจังหวะรำวงย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะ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 ย้อนแยะย้อนแยะ เห็นว่าผู้สาวนุ่งสิ้น ผู้บ่าวใส่ยิ่งมัก บ่มีสายเดียวมาแวโอ้ยนกและสิเฮ็ดจังได้ นุ่งสิ้นละฟอนอยู่หน้าเฮือนบ่เห็นหน้าอายมองได้ ตำหูปากหัวสิได้ภูมิใจและที่ได้นุ่งสิ้นมัดมี นุ่งสิ้นใส่เสื้อมากะแลงยิ้มแต่งแสงด้วยความภูมิใจ ไผว่าไผลาสมัยเป็นเทรนด์ใหม่กำลังมาแรง ผู้สาวนุ่งสิ้นยุคนี้เบิ่งแล้วดูดีเรียบหรูดูแพง นุ่งสิ้นลงน้ำปีโป้ เป็นจังหวะรำวงย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะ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 ย้อนแยะย้อนแยะ เห็นว่าผู้สาวนุ่ สินผู้บ่าวใส่ยินมักบ่ บ่มีสายเดียวมาโลโอ้ยนกและสิเฮ็ดจังได้ นุ่งสิ้นละฟ้อนอยู่หน้าเฮือน บ่เห็นหน้าอายมองได้ กำหูปากหัวสิได้ภูมิใจและที่ได้นุ่งสิ้นมัดมี อีแม่ โอ้ยจะแม่นงามคักงามหลายละคำแพงผู้สาวแก้มแดงสิมัดมีมองมุมใดเจ้าก็สวยและดูดีแห่งใส่สิ่นมัดมีแห่งถือใจบ่ต้องแลน้ำยุคนำสมัยนี้กล้านุ่งสิ้นมัดมีอ่อนซ้อนหลายอนุรักษ์วัฒนธรรมบ้านเฮาไว้บ่ต้องแค่ผู้ใด นุ่งสิ้นใส่เสื้อมากะแลงยิ้มแป้งแสงด้วยความภูมิใจ ไผว่าไผลาสมัยเป็นเทรนด์ใหม่กำลังมาแรง ผู้สาวนุ่งสิ้นยุคนี้เบิ่งแล้วดูดีเรียบหรูดูแพง นุ่งสิ้นละลงน้ำตีโป เป็นจังหวะรำวงย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะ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 ย้อนแยะย้อนแยะ เห็นว่าผู้สาวนุ่งสิ้น ผู้บ่าวใส่ยินมักบ่ บ่มีสายเดียวมาโลโอ้ยนกและสิเฮ็ดจังได้ นุ่งสิ้นละฟ้อนอยู่หน้าเฮือน บ่เห็นหน้าอายมองได้ กำหูปากหัวสิได้ภูมิใจและที่ได้นุ่งสิ้นมัดมี อีแม่ภูมิใจและที่ได้นุ่งสิ้น เหมือนโอ้ มันฟิน จังเลย
เสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดที่ 5 นะครับผู้สาวมัดหมี่ด้วยนะครับ
โอ้โห
อ่ะ
เดี๋ยวคุณวุฒิถามหน่อยเถอะ
ทำไม ทำไม ทำไมล่ะ
มีแต่สาวสวยๆทั้งนั้นเลยลูกสาวกำลังโตดูสิผู้หญิงอะไรใส่ผมสั้นด้วย
โอ้ โอ้ <laughs> เขาใส่วิกมา
ชื่ออะไรลูกสาว นี่มึงจะตุ้งติ้งทำไมมึงพูดไปเลยอีดอก มึงจะไปกลัวอะไรมึง
เออ
ชื่ออะไรลูก
เนี่ยผู้ใหญ่อย่าไปชี้นำน้องๆมัน
เดี๋ยวตบเรียกผู้ใหญ่ได้ไง
เออ
นี่กูเป็นรุ่นพี่มัน ชื่ออะไรลูก
ชื่อตองจ้ะ
ชื่อตองน้องตอง
กูว่าแล้วมันต้องชื่อต่อเต่า
ทำไมล่ะ
ตองอายุเท่าไหร่ลูก
11จ้ะ
อายุ11
อ๋อ มึงเป็นผู้หญิงมานานหรือยัง
ไม่ต้องยุ่ง
เป็น
ฮะ
ไม่ต้องยุ่ง
ไม่ต้องยุ่ง
กูไม่คุยกับมึงก็ได้
ไปคุยอีกคนหนึ่งนี่ผู้ใหญ่มีอีกคนหนึ่ง
วาย อีบ้า กูนึกว่าใครเอากระติกข้าวมา ชื่ออะไรอีดอก
เสบานะ
อะไรนะ
ชื่ออะไร
เสบาน
เซบาน
ใช่
เซปาน
ไหนมึงพูดเป็นผู้หญิงเนี่ยนะมึงพูดเป็นผู้ชายเลยชื่ออะไรครับ
น้ำลายลุงกระเด็นใส่หน้าหนู
มึงไปฉีดยาเลย
น้ำลายกระเด็นใส่หน้าหนู
ปรบมือให้ลูกหลานท่าน
ชุดผู้สาวมัดหมี่นะครับเป็นชุดที่ชุด 5นะครับขอเรียนเชิญน้องๆเลยนะครับลงเลยไปรับพวงมาลัยด้านหน้านะครับลูกหลานใครนะครับดูกันเอานะเพราะเวลาแต่งหน้าแต่งตาแล้วจำกันไม่ได้นะครับ
แม่ได้สนุกสนานเป็นบางช่วงนิดหน่อย
ครับผมผู้ใหญ่
ขอบคุณคุณออดปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยคุณออด
อยู่ที่นู้นเนี่ยอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็ฝากไว้ด้วยปุ๋ยยี่ห้อใหม่ปุ๋ยคุณออดคุณภาพ
คุณออดนะครับ
งานดีมีคุณภาพร้านคอนเสิร์ตทั่วประเทศกับท่านด็อกเตอร์
อเนกพันธุรัตน์แห่งค่ายเพลงพันธุรัตน์เรคคอร์ดแล้วก็ PR88
ขอบคุณที่มาเยี่ยมงานวัดนะครับ
ครับผม
ต่อไป